เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันนะครับ และในวันนี้ครับเรามีกับเกม Cookierun Ovenbreak นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองทำในสิ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับในซีซั่นก่อนๆหน้านี้นะครับที่มีคนเคยทำไปนะครับ กับคนที่ดองไข่มังกรแล้วมาเปิดทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะลองมาทำกันดูบ้างนะครับ ทีนี้ผมต้องบอกเลยครับว่าดองอันนี้มาเนี่ยดองมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้ว แต่ว่าผมมีขี้เกียจเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็มีทั้งหมด 900 ใบ <laughs> นะครับ เปิดกันมือหงิกแน่นอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูครับว่าจะมีอะไรข้างในไหม เพราะว่าของรางวัลจริงๆเนี่ย มันมีของดีอยู่นะมันมีเช่น skin regen สมบัติ regen คุกกี้ regen ไอ้พวกนั้นผมไม่ต้องการ ผมต้องการแค่ skin regen เนี่ย มันจะมี skin regen บางอันที่ผมยังไม่ได้ หรือว่า skin ระดับ super epic บางอันผมก็ยังไม่มีนะครับ ถ้าผมได้มาก็โอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ มาเราเริ่มกันเลย 50 ใบนะฮะ เราจะไม่ดูนะครับ เอ้ยเป็นไงเปิดมาได้ 2,000 ลูกบาศก์ทุกคน โอ้โห ของดี ผมบอกแล้วของดีนะครับ รับมาเพิ่ม รับมาเพิ่มความจริงแล้วมันผมทำไม่ถึง1,000ได้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจแล้วนะครับ มันจะหมดแล้วนะครับ โอเคอันนี้มี โอ้ มีลูกบาศก์500ครับก็ยังโอเค ถ้าไม่ได้อะไรที่แบบดีๆก็ขออย่างน้อยลูกบาศก์ก็ได้นะ เพราะว่าผมจะได้เอาลูกบาศก์ไปเปิดคุกกี้ตัวต่อไปนะ เพราะยังไงเดี๋ยวผมเชื่อว่า skin super epic อะไรพวกเนี้ยมันมาแน่นอนนะฮะ ดาวเกลือก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเนาะ รอบนี้มีแค่ 3-4 อันนะทุกคนดู โอเคแป๊บเราเปิดเรื่อยๆนะ แหมดาวเกลือ ตังก็มีครับมาดาวเกลืออีกแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะวนๆอยู่แค่นั้นแหละ อ้าย 2,000 ลูกบาศก์แล้วทุกคน 4,000 แล้วนะเนี่ย โอ้ ใช้ได้นะใช้ได้นะนี้ อุ้ย โอ้โห 2,000 ลูกบาศก์ไม่หยุดเลย เชี่ย อันนี้ดีนะ อันนี้ดี อันนี้ดี นี่ดี ใช้ได้ครับ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร โอเค ไม่เป็นไร เปิดต่อครับ เปิดต่อ เหลืออีก500นะครับ เปิดอีก10รอบป่ะ เราเปิดกันอีก10รอบนะครับ เปิดไปนะฮะ ดู นี่ไง ก็โอเคอยู่บ้างนะ ไม่ค่อยแย่นะครับ ส่วนใหญ่พวกของอย่างอื่นผมไม่ค่อยต้องการอยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นไหม มีเพชร regen มาเนี่ย ผมบอกแล้วเพชร regen ผมไม่ต้องการนะ มันเต็มหมดแล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ยดาวเกลือ80 เท่าไหร่ นับก่อน 11 ก็เหมือนเรากดสุ่มตู้ skin ปกติสักหนึ่งตู้เนาะ โอ้ย 5,000 เพชร โอเค ใช้ได้นะครับ ต่อยอดนะครับ เหลืออีก300เนี่ยแต่ว่าเปิดแบบเดียวก็จะหมดแล้วนะเฮ้ย ได้ skin มาทุกคน โห โอเค ไปไหน ไปต่อครับ ไปต่อ นี่ 2,000 ลูกบาศก์อีกแล้ว <laughs> ผมบอกแล้วครับมันได้ 2,000 ลูกบาศก์ค่อนข้างบ่อยเลยฮะ 10,000 ผงเอามาทำอะไรครับเนี่ยผมมีอยู่ล้าน <laughs> โอ้โห เชี่ยเอ้ยอย่างเยอะ ได้เยลลี่ไอ้นี่ด้วยได้ skin เขาเลยได้แบบตัวเยลลี่ที่เอามาแลกตัวไอ้นี่ด้วย ตัวอะไรนะ ตัวเยลลี่แบบไอ้นี่ skin เยลลี่ ครับเราเหลือแค่2รอบนะครับ ทั้งหมดไอ้3รอบ เปิดไม่หมดนะครับ นี่ 5,000 ทองนะครับอันนี้เอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำอะไร มาครับอีก2รอบอู้โอ้โหก็นึกว่าได้อะไรเชียไซริทอนโนว่าเป็นเศษทุกคน 400,000 ได้ตังค์มาอีก 400,000 แต่เปิดเงี้ยผมว่าตังค์ผมน่าจะขึ้นเยอะครับเพราะว่ามันได้ตังค์มาค่อนข้างเยอะหมดแล้วครับอันสุดท้ายนะฮะทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ เราดูเขาหน่อยเราดูเขาหน่อย เฮ้ย6 ดาวเหรอใช่ไหม โอ้ยเศษสมบัติ legend ทุกคน โอ้ย24 โคตรเยอะนะครับโอเคเปิด3อันสุดท้าย โอเคครับหมดแล้วทุกคนได้มาโอ้ยตังขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะจาก140,000วะเอ้จาก140 ล้านวะขึ้นมาประมาณ40 ล้านไหม แล้วลูกบาศก์ตอนแรกผมมี 3,800 นะครับเรามาดูว่ามีเท่าไหร่ โอ้โห ไอ้เชี่ยขึ้นมา 9,000 ทุกคน <laughs> อุ้ยต่อยอดเลยเนี่ยดีดีดีอันนี้ดีนะครับดีดีมากเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนไปครับผมขอโบนัสนิดนึงนะครับคลิปกี่นาทีอุ้ยคลิปแค่4 นาทีเองผมขอสุ่ม skin เยลลี่ สักหน่อยแล้วกันนะครับผมขาด อันนี้ ขาดเยอะเลยขอสัก2 รอบนะครับผมอยากรู้ว่าจะเป็นไงนะครับมาดูกัน มาครับ ได้เลยเอ่ยอุ้ยตัวนี้มาครับได้ skin legend นี่ใช่ไหม ได้ skin เยลลี่ legend นี่ถูกว่า ไม่รู้มีเป็นอันที่ผมมีหรือเปล่านะ ไหนน้องให้ skin legend จริงด้วยนี่ไงได้ skin เลนจีมาครับ ขาดอีก3อัน ก็คือ skin เยลลี่หมีเหลือง skin เยลลี่หมียักษ์แล้วก็หมีลุงนะครับ มันจะมีแอนิเมชันที่แบบว่าได้การันตีได้อันใหม่เลยอ่ะผมไม่เคยได้เลยนั้น นี่ไม่น่าได้อะไรใช่ไหม ไม่ได้อะไรโอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันเป็นคลิปสั้นๆแหละนะครับผมแค่อยากมาลองเปิดให้ทุกคนดูเฉยๆว่า900อันเนี่ยบางคนแบบ เห็นเปิดกันไปอ่ะดวงดีกันบ้างดวงซวยกันบ้างผมอยากรู้ว่าของผมเองอ่ะก็จะได้อะไรเหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครได้ชอบอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ